สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด ในคลิปที่แล้วมานาได้พูดลงท้ายเอาไว้นะคะ ว่าวันนี้มานาจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเป็น Story Time หัวข้อมีชื่อว่าวิธีจัดการกับ Enabler นะคะ แต่ก่อนที่จะไปเล่าให้ฟังเนี่ยมานาอยากจะพูดออกตัวนิดนึงว่าถ้าคุณผู้ชมท่านไหนไม่เคยได้ยินคำว่า Enabler เนี่ยมานาเคยพูดเป็นคลิปดีๆเอาไว้เลยนะคะ เป็น Enabler คือสมุนของ นาร์ซิสซิสต์ ประเภทหนึ่งนะ ถ้าคุณผู้ชมยังไม่เคยดูมานาจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ใน description box นะคะ คุณผู้ชมจะได้ตามไปดูแล้วก็เข้าใจว่า Enabler คือใครนะคะ โอเค เรื่องที่จะเล่าให้ฟังวันนี้เนี่ย มันเป็นภาคต่อมาจากเรื่องที่มานาเคยพูดในคลิปแล้วนะคะ มานาพูดเอาไว้ในคลิปที่ชื่อว่าวิธีการนำ core values และการ set boundary มาใช้ในการคบคนอื่น ชื่อคลิปยาวๆ เป็นเรื่องที่มานาเล่าเป็น story time เหมือนกัน คือเล่าให้ฟังวันนี้สั้นๆว่า มานาพยายามหางานให้เพื่อนผู้หญิงคนนึง แล้วเขาก็ตกลงเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าเขาอยากจะสมัครงาน เขาอยากจะย้ายประเทศมาอยู่ที่มานาอยู่ อยากจะสัมภาษณ์งานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คือสนใจมากๆ แล้วสุดท้ายก็ทำให้ คือเขากลับคำนั่นเองนะคะ แล้วก็โกหกมานาหลายรอบนะ จนสุดท้ายทำให้มานาเหมือนเกิดความเสียหายขึ้นในหน้าที่การงานของตัวเอง เพราะว่ามานาเหมือนเอาคอไปขึ้นเขียงให้เขากับหัวหน้าใหญ่อะไรประมาณนี้ แล้วสุดท้ายคือมานาเสีย ถ้าคุณผู้ชมยังไม่เคยดูคลิปนี้นะคะ แนะนำว่าให้กลับไปดูก่อนจะได้เข้าใจว่าเรื่องมันเป็นมายังไงนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยดูมานาจะใส่ลิงก์เอาให้ในตอนท้ายของคลิปวันนี้นะคะ โอเค ทีนี้กับเพื่อนคนนั้นเนี่ย มันก็จบลงที่ว่ามานาก็บล็อกเขาไปนะคะ คือเหมือนพอมีเรื่องมาขนาดนี้แล้วมาก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วนะ ว่าถ้าทำขนาดนี้แล้วยังไม่รู้ตัวมานาก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะคะ <laughs> มานาก็เลยใช้วิธีบล็อกนะ ใช้วิธี go no contact นะคะ บล็อกทุกทางเลยนะ ทีนี้เรื่องนี้ก็เงียบไปประมาณ 2 เดือนครึ่งได้มั้ง 2 เดือนครึ่ง 3 เดือน จนสุดท้ายมานามาได้ยินเรื่องนี้อีกทีหนึ่งจากเพื่อนผู้ชายอีกคนนึงนะคะ คือเขาทำงานที่เดียวกับเพื่อนผู้หญิงคนนั้นนะ เราเรียกเพื่อนผู้ชายคนนี้ว่าเอ็มแล้วกัน เอ็มมาจากแมนนะ แมนคือผู้ชาย คิดง่ายๆอย่างนี้เลย นั่นแหละ คือเรื่องก็เงียบไป จนมีวันหนึ่งมานาได้ message จากเอ็มนะคะ เอ็มส่ง message มาถามว่า เนี่ย เพื่อนผู้หญิงคนนั้นน่ะ เขาลาคลอดไปเพิ่งเสร็จแล้ววันนี้เป็นวันแรกที่เขากลับมาทำงาน พอเขาวางกระเป๋าปุ๊บ เขาก็ตรงดิ่งมาหาฉันเลย แล้วก็ถามว่า เธอได้ยินเรื่องอะไรเกี่ยวกับมานาบ้างไหม เพราะว่ามานาหายตัวไปเลย มานาบล็อกเขาทุกทางเลย เขารู้สึกตกใจมากว่าเกิดอะไรขึ้น เขาทำอะไรให้หรอ หรือมานาไม่พอใจอะไรยังไง คุณผู้ชมคือมาถึงตอนนี้มานาฟังเอ็มแล้วมานาก็แบบ นี่ยังไม่รู้ตัวอีกหรอ <laughs> นะเอาเป็นว่าไม่รู้ก็ไม่รู้โอเค เอ็มก็แบบเลยมาถามมานาว่าเธอบล็อกเขาจริงหรอมานาก็บอกจริง เอ็มก็แบบเอ้าทำไมเธอทำอย่างนั้นน่ะคือนาทีนี้นะคะเอ็มวีนแตกเลยนะคะใน message นะไม่ได้โทรคุยส่งเท็กซ์มาวีนแตกทำไมเธอทำอย่างนั้นเธอเป็นคนที่ใจร้ายมากเลยนะเอะอะอะไรก็บล็อกเพื่อนบล็อกเพื่อนทำไมเพื่อนในชีวิตนี้มันมีเยอะแยะมากมายจนแบบบล็อกใครทิ้งก็ได้ไม่เป็นไรเหรอแบบว่ามาคือแบบตกใจแบบโทรศัพท์เกือบหล่นพื้นคุณผู้ชมแบบฮะอะไรเดี๋ยวเดี๋ยว มานาก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็มใจเย็นๆคืองี้ เราเนี่ย ก็ เขาเรียกว่าอะไรอะเราก็ทนหรือเราก็ ยอมมาจนถึงจุดที่เรายอมไม่ได้แล้วเราถึงได้บล็อกนี่คือทางสุดท้ายที่เราเลือกที่จะ treat คนที่ทำไม่ดีกับเราแล้วเขาถึงจุดนั้นเราเลยทำแบบนี้ เอ็มก็แบบก็นั่นแหละแต่ยังไงเธอก็ควรจะให้โอกาสเขาอธิบายตัวแว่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 ใส่เท็กซ์มานานเลยแบบ ถามกลับไปว่าเดี๋ยวเอ็มรู้ไหมเนี่ยว่าเรื่องมันเกิดอะไรขึ้น เอ็มบอกไม่รู้ คุณผู้ชมธงแดงมาแล้วนะคะ1ดอกนะคะ ไม่รู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้น เห็นแค่ว่าเพื่อนผู้หญิงคนนั้นเศร้า เพราะเขาพูดนะว่าวันนี้ มาทำงานวันแรกแต่ดูเศร้ามากเลยแล้วก็มาถามเรื่องของมานาอะไรอย่างเงี้ย เห็นว่าเขาเศร้าแล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้นแล้วก็ไม่รอฟังความฝั่งมานาด้วยนะคะพอรู้ว่ามานาบล็อกจริงใส่แหลกลานเลยนะมานาเลยบอกว่าเอางี้ ถ้างั้นฟังเรื่องก่อนแล้วจะตัดสินฉันก็ค่อยว่ากันทีหลังคือ clearly ตอนนี้อยู่ไม่เข้าใจโอเคนะมานาบอกว่าว่างเมื่อไหร่โทรมา เสร็จเราก็มีโทรศัพท์คุยกันนะคะมานาก็เล่าให้ฟังว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้งั้นนะคุณผู้ชมอย่าลืมไปดูในคลิปนะคะเพราะเรื่องมานาก็เล่าให้เอ็มฟังแบบที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังนั่นแหละ ทีนี้ เล่าจนจบ สิ่งที่มานาคาดหวังจากเอ็มก็คืออ๋อเขาทำขนาดนี้เลยเหรอโอ้ยเราไม่รู้โทษโทษเราไม่รู้ว่าเรื่องมันใหญ่ขนาดนี้เราก็นึกว่าเธอแบบงอนงี่เง่าอะไรอย่างเงี้ยเธอก็แบบบล็อกเพื่อนไปเรื่อยเราไม่รู้โทษโทษนึกว่าจะพูดอย่างนี้ไม่ใช่ค่ะเอ็มไม่ได้พูดแบบนี้ เอ็มใส่ต่อค่ะ ประมาณว่า ต่อให้เพื่อนคนนั้นน่ะทำผิดยังไงมานาก็ควรจะให้โอกาสเขาอธิบายหรือถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้ตัวซึ่งก็ clearly เขาก็น่าจะไม่รู้ตัวใช่ไหมมานาก็ควรจะบอกเขาให้เขารู้ตัวซะมานาก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราไม่ใช่คนที่แบบ เอะอะอะไรก็ปึงปังปิดประตูใส่ไม่ใช่แบบนั้น แต่มานาคิดว่าถ้ามันเป็นเรื่องความเข้าใจผิดถ้ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องที่แบบพูดคุยกันได้อะปรับความเข้าใจกันได้มานายินดีทำนะคะ แต่ว่า clearly ว่าเขาโกหกใส่มานาหลายๆดอกแบบนี้รวมไปถึงดอกสุดท้ายที่ว่า หัวหน้าใหญ่ถามเพื่อนว่า เออนู่นนี่นั่นเธอทำไม่ได้งั้น สุดท้ายแล้วเนี่ยเธอสมัครงานได้ใช่ไหมถ้าให้เวลาไปถึงครึ่งปีหน้าเพื่อนบอกว่าก็ไม่รู้สิยังไม่ได้คุยกับสามีเลยอะไรอย่างเงี้ย คือมันในแง่ของเพื่อนก็ว่าแย่แล้วในแง่ของ professional นี่คือมานาแบบอึ้งทึ่งมากนะคะว่าอายุ40แล้วยังไม่ถึง40แต่แบบจะ40แล้วอะยังไม่เข้าใจว่า เวลาที่บอก เวลาที่จะ พิจารณาจะย้ายประเทศเนี่ยคนแรกที่ควรจะคุยก่อนเลยก่อนที่จะพูดอะไรกับใครคนอื่นทั้งสิ้นนะก่อนที่จะตอบตกลงก่อนที่จะแสดงออกให้เห็นว่าอยากย้ายมากก่อนที่จะทำทั้งสิ้นควรจะถามคนที่บ้านก่อนว่าเขาโอเคไหมถ้าเขาบอกไม่เอาไม่อยากย้ายเรื่องก็จบก็ไม่ต้องไปพูดอย่างอื่นต่อก็กลับมาบอกว่า ขอโทษทีนะคะอยากย้ายแต่ว่าคนที่บ้านไม่อยากย้ายไม่สะดวกไหมอะไรก็ว่าไปแต่คือแบบ มันควรจะรู้ลำดับขั้นตอนของการปฏิบัติตัวในแง่ของความเป็น professional อ่ะ ซึ่ง ถ้าผิดแบบเนี้ยมานาก็ไม่รู้จะพูดอะไรด้วยแล้วมันเป็นอะไรที่แบบ fundamentally wrong อย่างแรงสำหรับคนที่ทำงานมาเป็น10กว่าปีอย่างนี้เราไม่เข้าใจนะคะ ก็นั่นแหละมันบวกกันหลายหลายอย่างหลายเรื่องหลายเลเวลนะมานาก็เลยอย่างที่บอกว่าไม่บอกเขาดีกว่าคือให้เขาไปคิดเอาเองนะถ้าคิดได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็อย่างนี้ต่อไปแล้วกันมันก็ไม่ใช่เรื่องของเราใช่ไหมคะ เนี่ยแล้วมานาก็พูดอย่างเงี้ยให้เอ็มฟัง เอ็มก็ยังช่วยทางนั้นแก้ตัวถูถุยไทยไปเรื่อยนะประมาณว่า วันนั้นเขาเหนื่อยหรือเปล่าวันนั้นเขาไม่ได้นอนหรือเปล่าลูกเขายังเล็กนะวันนั้นสามีเขาไม่พอใจหรือเปล่าเขาทะเลาะกันหรือเปล่านู่นนี่นั่นคือพยายามแก้ตัวให้มานะบอกว่าถูกคนเราอ่ะมันมีโอกาสที่จะมีปัญหากับตัวเองหรือกับคนที่บ้านหรือกับลูกหรือกับโชคชะตากับอะไรก็ได้ เราไม่ได้คาดหวังความ perfect ของแต่ละคนแต่ว่า ถ้าว่า you ไม่พร้อมจะ interview วันนั้นไม่พร้อมที่จะอะไรก็แล้วแต่ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ก็เลื่อนสิหรือก็บอกสิถ้าจะเอาการ์ดเพื่อนมางัดใส่มานาก็งัดกลับว่าถ้า you บอกว่า you เป็นเพื่อนฉันจริงๆอ่ะ you ควรจะพูดด้วยความซื่อตรงด้วยความจริงใจกับมานาว่า เราไม่พร้อมนะเราไม่อยากจะ interview นะหรือว่าเรายังคิดไม่ได้นะว่าเราจะย้ายไม่ได้คือยังไงก็ต้องพูดพร้อมไม่พร้อมได้ไม่ได้ต้องบอกแล้วมานาด้วยความที่เป็นเพื่อนใช่ไหมคะก็ต้องเข้าใจให้ความเคารพในการตัดสินใจของเขาใช่ไหมแต่ไม่ว่ายังไงอ่ะในเมื่องัดการเพื่อนมาแล้วก็งัดการเพื่อนกลับว่าเราควรจะคุยกันด้วยความจริงใจแต่เขาไม่มีตรงนั้นให้มันก็แสดงว่าคุณก็ใช่ไหมอย่างที่ว่า core values ของมานาคือความจริงใจนะคะเขาผิดข้อนี้จังๆเลยนะ นั่นแหละเอ็มก็ยังช่วยถูๆไถๆแก้ตัวนู่นนั่นต่างๆนานาแล้วสุดท้ายก็มาลงว่า วันนี้ฉันเห็นเขาฉันรู้สึกสงสารเขามากเลยเขาทำหน้าเหมือนจะร้องไห้งูงี้งั้นแล้วอยู่เนี่ยใจร้ายใจดำนู่นนี่ด่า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 มานาไม่เลิกนะคะจนมานายั่วคุณผู้ชมมานาเลยถามกลับว่าที่เธอสงสารเขาขนาดนั้นน่ะเพราะว่าเขายืนอยู่ตรงหน้าเธอใช่ไหมเธอเห็นสีหน้าเห็นแววตาเขาใช่ไหมเธอเลยรู้สึกสงสารแล้วเธอไม่เห็นหน้าฉันใช่ไหมเธอไม่เห็นใช่ไหมว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นทางฝั่งฉันน่ะมันขนาดไหนเธอไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้นฉันไม่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอเธอไม่อยู่ในเหตุการณ์เธอไม่รู้พอไม่รู้เธอเห็นแต่ทางนั้นเธอก็เลยสงสารแค่ทางนั้นเอาอย่างนี้มันแฟร์เหรอทำไมมองแค่ด้านเดียวทำไมเห็นแค่แบบนี้ล่ะใช่ไหมคะ สรุปนะคะเถียงไปเถียงมาอยู่งู้นอย่างเงี้ยเรื่องมันไปลงเอยตรงที่มานาตัดบทว่า เอาเป็นว่าขอบคุณแล้วกันที่มาเล่าให้มานาฟังที่มาบอกให้รู้ว่าเพื่อนผู้หญิงคนนั้นเขารู้สึกแย่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่เขาก็ยังไม่รู้ตัวว่าเขาทำอะไรผิดนะ แล้วก็ มานาก็จะ รับไว้พิจารณาว่ามานาควรจะให้โอกาสเขาอธิบายตัวเองไหมหรือมานาควรจะโทรไปบอกเขาไหมว่าเขาผิดอะไรยังไงฉันจะรับไว้พิจารณา ซึ่งมานาไม่ได้โกหกมานาพูดแล้วมานาทำจริงๆคือหลังจากที่วางโทรศัพท์ไปจากเอ็มเนี่ยมานาก็มานั่งคิดทบทวนหลายรอบนะคะว่าเอ๊ะหรือเราใจร้ายเกินไปเอ๊ะหรือว่าเราควรจะอย่างนั้นอย่างนี้เอ๊ะหรือเรานั่นนู่น คิดไปคิดมาสุดท้ายมานาได้คำตอบว่า มานาใช้ชีวิตอย่างสบายใจมากมาประมาณ3เดือนนะคะอย่างที่บอกเรื่องตั้งแต่เรื่องมันจบไปตอนนั้นน่ะ สบายใจมากทำไมต้องมีดราม่าเรื่องนี้กลับมาอีกรอบแล้วถ้ามานาไปพูดอีกมันก็ไม่จบอีกแล้วมันก็ไม่รู้จะยาวต่อไปอีกสักกี่เดือนใช่ไหมคะพูดตรงๆว่าช่วงนี้มานาอยู่ในช่วง เขาเรียกว่าอะไรอะช่วงรอยต่อของชีวิตอะมันไม่ stable นะคะแล้วก็มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจเยอะมากจะ เรื่องงานจะยังไงจะ เรื่องจะย้ายที่อยู่อะไรเงี้ยจะย้ายบ้านย้ายเมืองย้ายประเทศจะเช่าจะซื้อคือแบบ มีปัญหาไม่ใช่ปัญหาแต่มันเป็นเรื่องของเราที่เยอะอะที่เรากำลังวุ่นวายกับชีวิตของเราพูดเลยว่าไม่มีช่องว่างให้มาอะไรกับดราม่าแบบนี้นะคะแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องมานาคิดนะว่าไม่ใช่เรื่องที่มีสาระสักเท่าไหร่ด้วยนะมานาก็เลยไม่เอาดีกว่าเพราะฉะนั้นได้คำตอบแบบนี้มานาก็เลย ไม่คิดที่จะติดต่อเพื่อนผู้หญิงคนนั้นกลับไปอีกนะคะแล้วก็ไม่ได้คิดจะกลับไปบอกเอ็มด้วยว่าเราตัดสินใจยังไงเพราะมันก็เรื่องของเราใช่ไหม ทีนี้ เวลาผ่านไปประมาณ2อาทิตย์กว่าเอ็มติดต่อกลับมาถามว่าเป็นยังไงคุยกับเพื่อนผู้หญิงคนนั้นหรือยัง มานาก็บอกว่า ด้วยความที่เรากับเธอก็เป็นเพื่อนกันนะเรายินดีที่จะคุยกับเธอทุกเรื่องยกเว้นเรื่องนี้เพราะอย่าลืมนะมานาให้ข้อสรุปกับตัวเองไว้ว่า พอแล้วกับดราม่าเรื่องนี้ไม่อยากพูดต่อนะคะเพราะฉะนั้นพอเอ็มมาถามมานาก็เลยบอกว่าไม่เอาแล้วไม่คุย ถามว่าแล้วมันจบแค่นั้นไหมไม่จบ <laughs> เอ็มจะเอาจนได้ ถามแล้วถามอีกทำไมล่ะก็บอกมาสิว่าคุยกับเขาหรือยังพูดอย่างนี้แสดงว่าเธอยังไม่คุยอะไรแบบคือมาวุ่นวายแบบไม่จบนะคะไม่จบไม่สิ้น จนมานารำคาญมานาบอกว่า ยังไม่ได้คุยแล้วก็ไม่คิดจะคุยด้วยเพราะว่าบลาบลาบลามานาก็เล่าให้ฟังให้เอ็มฟังที่มานาพูดตะกี้กับคุณผู้ชมนะ ยังไม่พอมาก็ตัดบทอีกว่าโอเคนะเราตอบคำถามเธอแล้วนะว่าเราไม่คุยแล้วเราก็จะไม่กลับไปคุยกับเพื่อนเพื่อนผู้หญิงคนนั้น แล้วเราก็จะไม่พูดเรื่องนี้กับเธอต่อแล้วนะนี่คือบรรทัดสุดท้ายที่เราจะพิมพ์ถึงเรื่องนี้แล้วนะ แล้วมันจบไหม ไม่จบ เอ็มไปต่อค่ะทำไมเธอถึงใจร้ายขนาดนี้ทำไมเธอถึงใจดำทำไมเธอถึงไม่ให้โอกาสเขาฉันบอกแล้วไงว่าอย่างงู้นอย่างงี้อย่างแบบมาแบบทุกบรรทัดที่เอ็มพิมพ์มาตอบกับว่าไม่คุยเรื่องนี้แล้ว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 โอ้โหคุณผู้ชมถ้ามานานั่งกลับไปนับอะต้องมี 30-40 ครั้งอะที่มานาไม่คุยแล้วไม่คุยแล้วไม่เอาแล้วพอแล้วจบจบเปลี่ยนเรื่องจบจบอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้มานาเห็นตรงนี้มา2ดอกนะคะ3และ3ย้อนกลับไปขอ recap นิดนึง ธงแดงอันแรกนะคะ red flag อันแรกก็คือ เขาไม่ทันรู้เรื่องอะไรมาถึงก็ใส่มานาเลยนะ2เราอธิบายให้เขาเข้าใจแล้วเขาก็ยังเข้าข้างทางนั้นอยู่เขาก็ยัง ช่วยแก้ตัวให้ถูไถแก้ตัวแบบฟังไม่ขึ้นให้อะไรอย่างเงี้ย เข้าข้างเขาอะพูดง่ายๆแล้วก็ไม่ลดละเลิกในการด่าเรานะคะ3มานาบอกว่า ไม่คุยแล้วเรื่องนี้นี่คือมานาตั้งเอาก่อนอันนี้คือ set bound ก่อนอันนี้คือcore value มาถึงตอนนี้ set boundary ใช่ไหมคะตั้งกำแพงขึ้นมาแล้วว่า ถ้าจะคุยเรื่องอื่นเรายินดีจะคุยแต่ถ้าจะคุยเรื่องนี้เราไม่คุยนะ นี่คือการ set boundary แล้วเขาฟังไหมไม่ฟังแสดงว่าเขาไม่เคารพ boundary ของมานาแล้วมานาพูดว่าจะไม่กลับไปคุยกับเพื่อนคนนั้นอีกมันเป็นการตัดสินใจของมานาใช่ไหมคะ ดอกที่4ก็คือเขาไม่เคารพการตัดสินใจของมานา นะ คือมันก็เรื่องของฉันมันก็ชีวิตของฉันหรือเปล่า ใช่ไหมคุณจะมาบอกว่านู่นนี่นั่นมันไม่ถูกต้องต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นตามใจฉันมันใช่เหรอ ดอกที่5 red flag อันที่5ก็คือ เขา ไม่เคารพการตัดสินใจของมานายังไม่พอนะคะไม่ เคารพบางไม่พอคำถามคือว่า คุณมาจุนจ้านอะไรกับเรื่องนี้ตั้งแต่ต้น ฉันมีเรื่องกับเพื่อนผู้หญิงคนนั้นกัน2คนคุณมาเกี่ยวอะไรตรงไหนยังไงคือแบบเอาตัวเข้ามาแทรกเข้ามาจุนจ้านเจ้ากี้เจ้าการเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตโวยวายโอ้ยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นใส่มานะ คุณมายุ่งเรื่องของชาวบ้านทำไมคะใช่ไหม เนี่ย สรุปนะสรุป เพื่อนผู้ชายคนนี้เอ็มคนนี้ มานา ให้ไล่มา5ข้อเนี่ยมันก็แบบยูก็อาการหนักพอๆกับเพื่อนผู้หญิงคนนั้นเผลอๆหนักกว่า เพราะอย่างน้อยเพื่อนผู้หญิงคนนั้นก็ยังไม่มาแบบวุ่นวายจุนจ้านไม่เลิกไม่ลาแบบนี้นะเอาเป็นว่ามานาก็ให้ได้คำตอบว่า คุณเนี่ย สุดท้ายอ๋อลืมเล่าสุดท้ายเขายอมรับมาจริงๆว่าเพื่อนผู้หญิงคนนั้นทำผิด แต่ก็ยังไม่วายด่ามานะว่ามานาเป็นคนไม่ดีเป็นคนใจดำเป็นคนเลวนะคะ มันนำเสนอให้เห็นแล้วว่าถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าใครผิดแต่เขาก็ยังเลือกที่จะเข้าข้างคนผิดแล้วก็มาด่าคนถูกและในกรณีนี้ไม่ใช่แค่คนถูกอย่างเดียวเป็นคนหวังดีด้วยเพราะเรื่องมันมีเรื่องตั้งแต่ต้นก็เพราะมานาหวังดีจะหางานให้เพื่อนเพราะเห็นว่าเพื่อนอยากได้งานใช่ไหมคะ ถ้าคุณผู้ชม เชื่อมั่นว่าตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิด ถ้าคุณผู้ชมเชื่อมั่นว่า โอเคเขาอาจจะเข้าใจอะไรผิดแล้วเราอธิบายเขาฟังแล้วแล้วเขาเข้าใจถูกแล้วแล้วเขาก็ยังเลือกที่จะเข้าข้างคนผิดแล้วเขาก็ยังเลือกที่จะมาด่าเราไม่เลิก เรียกชื่อเราต่างๆนานาเป็นคนไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ ให้รู้ไว้เลยว่าเนี่ยคือ enabler enabler อาจจะไม่จำเป็นจะต้องเข้าข้าง narcissist เสมอไปมานาไม่ได้บอกเพื่อนผู้หญิงคนนั้นเป็น narcissist แต่เนี่ยคือการเข้าข้างคนผิดคือการเอื้อให้คนผิดทำผิดต่อไปได้เรื่อยๆแล้วก็มานั่งด่าทำไม่ดีใส่คนถูกนะคะ อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ เพราะฉะนั้น คำตอบที่ชัดเจนสำหรับ episode นี้นะสำหรับเรื่องนี้ก็คือ เราก็ต้องตัดเขาทิ้งไปด้วย ในเมื่อคุณพูดไม่รู้เรื่องในเมื่อคุณไม่ได้ คบกับเราด้วยความหวังดีเพราะคุณด่าเราปังเปล่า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 ทั้งที่เราไม่ผิดแล้วคุณก็ยอมรับว่าเราไม่ผิด คือเพื่อคบเพื่ออะไรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมานาก็เลย เงียบไม่คุยด้วยแล้วกับเอ็มเท่ากับว่าเสียเพื่อนไปพร้อมกัน2คนในเวลาไล่เลี่ยกันเลยนะคะถามว่าเศร้าไหมเศร้า แต่ถามว่าแล้วทางอื่นคืออะไรคือทนคบแบบนี้เหรอ ก็ไม่ใช่ใช่ไหมแล้วที่ผ่านมา ไม่มี2คนนี้ มานาเป็นไรไหมก็ไม่เป็นไรเพราะว่าที่ผ่านมามานาก็ไม่ได้ใช้ชีวิตอะไรยังไงกับใครอยู่แล้วมานาก็ยุ่งแต่กับเรื่องชีวิตของตัวเองเนี่ยแหละนะคะ ก็หวังว่าสิ่งที่มานาแชร์กับคุณผู้ชมมาในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ